안녕하세요.
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่าน
오늘은 생활 원리 시간에 있어서
ในวันนี้เราจะพูดถึง
자체 자각과 타체 자각, 그리고 생명의 말씀 시간에는 습관적으로 반복하는 타락성은 하나님이 미워하신다라는 내용을 가지고
หลักการ ในหัวข้อพระเจ้าไม่พอใจในธรรมชาติบาปที่ถูก
말씀을 드리겠습니다.
กระทำซ้ำจนเป็นนิสัย
다음에 나오는 말씀인데요. 영적 타락의 경로입니다. 지난 시간에 이 영적 타락의 경로에 대해서는 말씀을 읽었기 때문에 이번 시간은 좀 생략을 하겠습니다.
เมื่อครั้งที่แล้วเราพูดถึง การตกสู่บาปทางฝ่าย วิญญาณ
그리고 바로, 바로 참아버님의 말씀으로 들어가 보도록 하겠습니다.
ทีนี้เราจะมา พูดถึง ในส่วนของ
참아버님께서 이 자체 자각과 타체 자각이라는 말을 말씀하셨는데 좀 말이 어렵죠.
เนื้อหาในเรื่องของเมื่อร่างกายถูก
근데
รวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยผ่านความรัก
그렇게 어려운 말이 아닙니다. 아버님은 여기서 자체 자각이라는 것은 자기를 중심 삼고 생각하는 마음, 다시 말해서 이기심을 말하는 겁니다. 이기심. 그 타체 자각이라는 것은 상대를 먼저 생각하고 위하는 마음,
คือความปรารถนาที่อยากที่จะเอาชนะ
그것을 이야기하는 것입니다.
ในเรื่องของการที่
이 자기중심적인
โดยมี
순간적인 의식과 행동이
การคิดโดยมีศูนย์กลางที่ตัวเองก่อน
루시엘을
กับการคิดโดยมีศูนย์กลางที่
타락하게 했습니다. 자기 자신을 위한 눈앞의 이익만을 추구하는 순간적인 자체 자각, 스스로 깨닫는 것을 얘기하는 것이죠.
ผู้อื่น คือการตระหนักถึงตนเองและผู้อื่น
순간적인 자체 자각의 의식이
จิตสำนึกและการกระทำที่ยึดตัวเอง
루시엘을
เป็นศูนย์กลางในช่วงขณะหนึ่ง
타락하게 한 것입니다. 그래서 자체 자각이
ได้นำพาให้ลูซิเฟอร์ตกสู่บาป
타락의 동기입니다.
ความคิดที่มุ่งแสวงหา เพียงผลประโยชน์เฉพาะหน้าสำหรับตัวเองเท่านั้นหรือเรียกว่าการตระหนักถึงตนเอง
자체 자각의 반대는 타체 자각입니다. 타체 자각은 철저하게
เพียงเสี้ยวขณะหนึ่ง
대상을 먼저 생각하고 대상을 중심한
นั่นแหละ ที่ทำให้ลูซิเฟอร์ตกสู่บาป
자각입니다. 그 대상을 먼저
การตระหนักถึงความต้องการแต่
생각하는 거, 깨닫고 행동하는 거, 이것이 바로 타체 자각입니다.
ของตนเองคือแรงผลักดันที่นำไปสู่การตกสู่บาป
남을 위한다고 하면
สิ่งที่ตรงกันข้ามกับการตระหนักถึงตนเองคือการตระหนักถึงผู้อื่น
상대방을 배려하지 않고 자기 중심적으로 위하는 것이 자체 자각입니다.
การตระหนัก ต่อผู้ อื่นหมายถึงการมีสำนึกที่ยึดเอาคู่สัมพันธ์หรือผู้อื่นเป็นศูนย์กลางโดยสิ้นเชิง
남을 위하려고 자기 상식이나 자기 방식대로 위하는 것은
แต่การที่บอ กว่า ทำเพื่อคนอื่น
자체 자각입니다. 그 사탄이고
หากแท้จริงแล้วไม่ได้ใส่ใจหรือไม่
루시엘이고
คำนึงถึงผู้อื่น
비원리인 것입니다.
กลับ
여러분, 그래서
ทำไปอย่าง ยึดตนเองเป็นศูนย์กลางแบบนั้นเรียกว่าเป็นการตระหนักที่เอาตนเองเป็นที่ตั้ง
나에게 있게 된 순간적인 의식과 생각 그리고 행동이
แม้กระทั่งเวลาที่เราทำเพื่อผู้อื่น
이게 하나님을 위한 거냐
แต่หากทำ
아니면 자기 자신을 위한 거냐
ไปตามความเข้าใจหรือวิธีการของตนเองเพียงฝ่ายเดียว
상대방을 위한 것이냐 책임입니다.
ก็ยังถือว่าเป็นการตระหนักที่คิดถึงตนเอง
그래서 내가 순간적으로 생각하는 의식과 생각이
สิ่งนี้เองคือซาตาน คือลูซิเฟอร์ และเป็นสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับหลักการ
나를 먼저 생각한다. 이게 자체 자각입니다.
จิตสำนึก
내 순간적인 의식과 생각이 먼저
ความคิดและการกระทำที่เกิดขึ้นในขณะชั่วหนึ่ง
효심이 중심이 되어가지고
ชั่วขณะหนึ่งในตัวเรานั้น
효정이 중심이 되어가지고
ต้องตรวจสอบอยู่ เสมอว่าเป็นไปเพื่อพระเจ้าหรือเพื่อตัวเอง
하나님을 먼저 생각한다. 부부 생활에서는 내가 남편을 먼저 생각한다.
ความ กตัญญูนั้นสิ่งแรก คือการนึกถึงบิดามารดาแต่การตกสู่บาปนั้นมีลักษณะคือ
아내를 먼저 생각한다. 가인과 아벨에서는 상대를 먼저 생각한다. 이것이 바로
เมื่อเจอสถานการณ์กดดันก็มักจะคิดถึงตัวเองก่อน
자체 자각인 것이에요.
อย่างไรก็ตามความกตัญญูกลับคิดถึงบิดามารดา
여러분, 효심은요,
ก่อนเสมอ
제일 먼저 부모를 생각해요. 생각합니다. 나보다, 내 자신보다도. 타락은 어떤 상황에 부대끼면 먼저 자기를 생각하는
ดังนั้นเราจึงต้องฝึกฝน การปฏิเสธตนเองอยู่เสมอ
자각이 있습니다. 자기를 생각하는 속성을 가지고 있어요.
เพราะท้ายที่สุดแล้วการฝึกฝนความศรัทธาก็
그러나 효심은
คือการฝึกฝนเพื่อ
먼저 부모를 생각합니다. 따라서 늘 자기를 부정하는 훈련을 해야 돼요.
ปฏิเสธตนเองนั่นเอง
결국 신앙의 훈련은 자기를 부정하는 훈련이다. 이렇게 말씀을 드릴 수가 있겠습니다. 천사장의 자체 자각의 결과.
แม้ผลลัพธ์ของการตระหนักรู้ในตนเองของหัวหน้าทูตสวรรค์
타락한 아담 해와의 후손으로 태어난 인간은
มนุษย์ซึ่งเกิดมาเป็นลูกหลานของอาดัมเอวาที่ตกสู่บาปก็ได้รับสายเลือดของ
루시엘의 혈통을 받아서 자체 자각적 요소를 갖고
ลูซิเฟอร์ จึงเกิดมาพร้อมกับองค์ประกอบของการตระหนักรู้ในตนเอง
태어나게 되었습니다. 루시엘의 자체 자각의 결과는
ผลลัพธ์ของการตระหนักรู้ในตนเองของลูซิเฟอร์นั้นได้มอบบาปเริ่มแรกและธรรมชาติที่ตกสู่บาปให้แก่มนุษย์
인간에게 원죄와 타락성의 본성을 안겨주었고 세상을
และทำให้โลกนี้มืดมน
어둡게 하고 있습니다. 자체 자각이 바로
การตระหนักรู้ในตนเองนี้เองที่ทำให้ความสัมพันธ์กับพระเจ้าถูกตัดขาด
하나님과의 관계를 끊어지게 하는 것입니다. 자기를 먼저 생각하는 거 아닌 것입니다.
และ ผลลัพธ์ของการตระหนักรู้ในตนเองของลูซิเฟอร์ก็คือการมุ่งสู่ความพอใจ
루시엘의 자체 자각의 결과는 오직 육신의 만족입니다. 그래서 프리섹스가 그 대표적인 예가 아닙니까?
ทางร่างกายเพียงอย่างเดียวได้แก่การมีเพศสัมพันธ์เสรี
자신의 육신의 감각과 자각을 중심하고
หรือ ว่าลัทธิปัจเจกนิยม
육적인 쾌락을 즐기는 것입니다. 그 다음에 이 자체 자각이 어떤 결과를 가져오면 극단적인 개인주의입니다.
ที่มีศูนย์กลาง ที่ตัวเอง
본래 인간은 자기를 위해서 살게 창조된 것이 아닙니다.
มนุษย์ไม่ได้ ถูกสร้างมาเพื่อมี ชีวิตอยู่เพื่อตัวเอง แต่ถูกสร้างมา เพื่อดำเนิน
남을 먼저 생각하고 남을 위하는
ชีวิตด้วยอุดมคติของการมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
이타주의로 살도록 창조가 된 것이 본래의 인간인 것입니다. 그리고 그다음에 프라이버시,
ผลลัพธ์ของการตระหนักรู้ในตนเอง
사생활이죠. 개인정보의 보호를 우리가 프라이버시라고 얘기하는데,
ความเป็นส่วนตัว
타락하기 전에 에덴 동산에서는 아담과 해와는 서로에게 비밀이 없었어요.
ก่อนการตกสู่บาปในสวนเอเดนอาดัมและ เอวาไม่มีความลับต่อกัน ความลับ ไม่จำเป็น
비밀이 존재할 필요가 없었어요.
ต้องมี แต่เมื่อเกิดการตระหนักรู้ถึงตนเองของ
그런데 루시엘로부터 자체 자각이 생기면서부터
ลูซิเฟอร์ขึ้นมา จึงเกิดมีความลับและการปกปิดขึ้น
비밀이 생기고 숨기는 일이 생겼습니다.
จุดเริ่มต้นของความเป็นส่วนตัวก็คือ
프라이버시의 시초가
การตระหนักรู้ต่อตนเองของลูซิเฟอร์
루시엘의 자체 자각이었습니다.
หากเราคิดถึง
상대를 먼저 생각한다면
คู่สัมพันธ์ก่อนเป็นอันดับแรก
자신의 잘못된 생각,
เราจะไม่ ปกปิดความผิด
잘못된 행동을 갖고
ความคิดผิดพลาดหรือการกระทำที่ผิดภายใต้ข้ออ้างที่
프라이버시라는 명목으로 숨기지 않을 것입니다.
เรียกว่า
오늘 많은 사람들, 그건 나의 프라이버시야, 나의 사생활이야, 내 개인적인 거야.
ความเป็นส่วนตัว
이렇게 프라이버시를 굉장히 강조를 하잖아요.
คือบางคนเนี่ยมักจะพูดว่าอันนี้นั้นเป็นเรื่องส่วน
그런데 이상세계는, 참사랑 세계는
ตัว จริงแล้วในโลกของความรักที่
이런 프라이버시가 의미가 없다는 겁니다.
แท้จริงนั้น จะไม่มีคำนี้
왜냐하면 비밀이라는 게 없어요.
จะไม่มีความลับ
서로가 서로를 잘 알아요.
คือเราทุก คนต่างคนต่างที่จะรู้จักซึ่งกันและกัน
숨기는 일이 없다는 거예요. 타락으로 말미암아 이 프라이버시라고 하는 것이 존재하게 되었다고 하는 것입니다.
เพราะการตกสู่บาปทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาคือความ
그래서 이 자체 자각의 결과가 또 무지에 빠지게 하게 했습니다.
เป็นส่วนตัวขึ้นมา แล้วก็การตกสู่ บาปนั้นตกอยู่ในความไม่รู้
영적인 오감을 막히게 되었습니다.
ประสาทสัมผัสฝ่ายวิญญาณทั้งห้าถูกปิดกั้น
인간들에게 원죄와 함께 타락성의 본성을 안겨주게 되었습니다.
ส่งมอบบาป เริ่มแรกและธรรมชาติตกสู่บาปแก่มนุษย์
루시엘은
ลูซิเฟอร์ควรจะเข้าใจสถานะของตนเองตามลำดับ
자신의 입장을 완전히 완성의 순서로 알아야 되는데
ขั้นของ ความสมบูรณ์
창조의 순서대로 주관성을 가지려고 했습니다.
แต่กลับพยายามมี อำนาจครอบงำ ระเบียบการสร้าง
하나님이 나를 먼저 창조했는데 아담 해와는 나중에 창조했는데
เมื่อ ตามลำดับการสร้างแล้ว
그 창조의 순서대로
สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นก่อนก็ มีไว้เพื่อสิ่งที่ถูกสร้าง
뭡니까? 내가 먼저 창조됐으니까 아담 해와는 내가 주관해야 된다는
ภายหลังและยิ่งใหญ่กว่า ใน ที่สุดแล้วสรรพ
마음을 가지게 되었다.
สิ่งทั้งหลาย
그런 자체 자각을 가지게 되었다는 문제가 되는 거 아니겠습니까?
ถูก สร้าง ขึ้นเพื่อมนุษย์
창조의 순서를 보면 창조된 미물들은 나중에 창조될 큰 만물을 위해서 창조되었습니다. 그래서 궁극적으로 만물은 인간을 위해서 창조가 되었던 것입니다. 그래서 저급한 것에서부터 고급한 것으로 점점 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 창조가 되어가지고 동물이 창조되어지고 맨 마지막에 인간을 위해서 인간을 창조했잖아요. 근데 그런 것을 무시하고
คือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ถึงการ
창조의 순서대로
สร้างสรรค์
뭐냐면 자기가 먼저 창조되었다는
ลำดับของการ สร้างสรรค์มันก็จะเกิดปัญหาขึ้น
그런 마음을 가지고 아담과 해와를 주관하려고 했었다 하는 것이 문제가 되었다. 이렇게 말씀을 드릴 수 있겠습니다. 예, 오늘의 생명의 말씀은
ในวันนี้เนื้อหาของพระคำของชีวิตในวันนี้
습관적으로 반복하는 타락성은
คือพระเจ้านั้นไม่ชอบหรือว่าไม่พอใจ
하나님께서
ในธรรมชาติที่ตกสู่บาปที่ถูกกระทำซ้ำจนเป็นนิสัย
미워하신다는 내용이 되겠습니다. 감동받은 말씀을 지키려면 벙어리가 됩니다.
ถ้า ต้องการรักษาคำสอนที่ประทับใจ
여러분 말씀을 들을 때는
ให้เก็บเงียบเอาไว้
감동받았다가
เวลาที่คุณฟังพระคำ
금방 현실로
หรือคำสอนแม้จะรู้สึก
돌아가서 중심이 흔들립니다.
ประทับใจในตอนนั้นแต่พอกลับสู่ชีวิตจริงจิตใจก็มักสั่นคลอน
그런 사람은요, 성장하기가 어렵습니다. 그런 사람은
คนแบบนี้จึงเติบโต ได้ยาก
참사람 되기가 어렵습니다.
และ ยากที่จะกลายเป็นคนที่แท้จริง
그럼 어떻게 해야 되겠습니까? 일단 말씀을 듣고 감동을 받았으면 벙어리가 되라 라고 하는 겁니다.
แล้วควรทำอย่างไรเมื่อฟังคำสอนและรู้สึกประทับ ใจ ให้เก็บเงียบไว้ เก็บคำสอนนั้นไว้ในใจเป็นความลับ
어떤 말씀에 감동을 받으면 그것을 비밀리에 마음에 간직을 하고
เปรียบเทียบง่ายๆ
벙어리가 되라.
หากคุณได้รับ
여러분이 금은보화를 부모로부터 물려받았다면
ทรัพย์สมบัติทองคำหรือสมบัติใดๆจากพ่อแม่คุณจะนำไป
여러분이 그것을 모든 사람들한테 소문내겠습니까?
บอก คนทั้งโลกเลยไหม หรือเก็บไว้ในที่ลับเฉพาะ
아니면 자기만 알고 있는 비밀 장소에
ตัว อย่างไรก็ตามหลายคนมักเปิดเผยคำสอนที่ตนเองประทับใจด้วย
숨겨두어야 되겠습니까?
ปาก
그런데 많은 사람들이 받았던 감동의 말씀을 입으로 다 누설을 합니다.
คนพูดมากมักมีอารมณ์แปรปรวน คนพูด มากแทบไม่มีใครเชื่อถือ ได้
말이 많은 사람은 변덕이 심해요.
คนพูดมากแทบจะรักษาความลับ
말 많은 사람 중에 듬직한 사람이 없습니다.
และจิตใจแกนกลางได้ยาก
말이 많은 사람들이 비밀을 지키고 중심을 잡는 것은 거의 불가능합니다.
แม้กระทั่งคน ที่เงียบและมีจิตใจมั่นคงกว่า
그래도 말이 없는 사람이 말 많은 사람보다 중심 있고
และแปรปรวน น้อยกว่าคนพูดมาก
변도를 덜 부립니다. 사랑하는 식구 여러분,
แม้กระนั้นคนที่เงียบ จะมีจิต
타락한 인간이 극복해야 될 문제 중에 하나가
ใจมั่นคงกว่าและแปรปรวนน้อยกว่าคนที่พูดมาก
감동받았던 말씀을 지속하지 못하고
หนึ่งในปัญหาที่มนุษย์ตกสู่บาปต้องเอาชนะ
자기가 처해진 환경에 들어가게 되면 금방
คือไม่สา มารถรักษาคำสอนที่ประทับใจไว้ได้
주관을 받아서
เมื่อกลับสู่สภาพแวดล้อมเดิม
감동받은 말씀을
มันถูกสภาพแวดล้อ มครอบงำและลืมคำสอนที่ตนเองประทับใจ
잃어버리게 된다는 거 아니겠습니까? 문제는
ปัญหาคือคำสอนที่ประทับใจเมื่อเผชิญ
자신이 감동받은 말씀이 현실에 가서는 힘을 못 쓰고
กับความจริงในชีวิตจริงกลับไม่ได้เกิดพลัง
금방 마음의 중심이
และจิตใจก็สั่นคลอนง่าย คนที่ถูกสภาพแวดล้อมครอบงำง่ายแบบนี้
흔들린다고 하는 거예요. 이렇게
จึงเติบโต
환경의 주관을 쉽게 받는 사람은
ในศรัทธาที่ยากมาก
신앙성장이 매우
คนที่ใช้ชีวิตทางศรัทธาแบบนี้แม้จะผ่านไป10 ปี
어렵다고 하는 사실입니다. 이렇게 신앙생활을 한 사람은 10년, 되고 20년이 돼도
20 ปี ก็แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทาง
전혀 영적인 변화가 없고
จิตวิญญาณ และมักเป็นเหมือน
늘 똑같은 사람들이
เดิมไม่เปลี่ยนแปลง
그러면 어떻게 하면
แล้ วจะรักษาคำสอนที่ตราตรึงไว้
감동받은 말씀을
ได้อย่างไรในทุกสถานการณ์
어떤 상황에서도 지켜나가고 유지해 나갈 수 있을까요?
สิ่งแรกที่ต้องทำคือ
첫 번째로 자기 자신이 파악해야 될 것은
ตรวจสอ บตัวเองว่าได้สูญเสี ยพระคุณไปที่ไหน
내가 받은 은혜를 어디에서 잃어버렸는가 하는 것을 체크해야 됩니다.
ห ลายคน สูญเสียพระคุณเพราะ
많은 사람들이
เปิดเผยคำสอนที่ได้ รับด้วยปาก
말씀을 통해서 받았던 은혜를
ทำให้ ไม่สามารถได้รับพลังเต็มที่จากสิ่งที่ประทับใจ
입으로 다 누설하기 때문에 힘을 얻지 못하게 됩니다.
คำสอนที่ประทับใจนั้นเป็นแหล่งพลังทางวิญญาณ
감동받았던 말씀은 자기에게 영적인 힘이 되는 내용입니다.
ของตัวเราเอง ดังนั้นหากพูดออกไปโดยไม่ระวังซาตานอาจพลาดพลั้งนั้นอาจ
그러면 그것을 함부로 얘기하면 사탄이 가져가 버립니다.
จะพราก
말이 많은 사람은 변덕이 심해요.
พลังนั้นไปได้
말 많은 사람 중에 듬직한 사람이 없다고 말씀하고 있지 않습니까?
คน พูดมากมัก มีอารมณ์แปร ปรวนแทบไม่มีใครเชื่อถือได้ในบรรดาคนพูดมาก
말 많은 사람들이 비밀을 지키고 중심을 잡는 것은 거의 불가능하다고 얘기하고 있지 않습니까?
คนพูดมาก แทบจะรักษาความลับ และศูนย์กลา งที่ตัวเองได้ยาก อย่างไรก็ตามคนที่เงียบ
그래도 말이 없는 사람이 말 많은 사람보다 중심이 있고
จะมีจิตใจที่มั่นคงกว่าและแปรปรวนน้อย
변도를 덜 부린다.
กว่าคนพูดมาก
이런 말씀이 합니다. 자,
ตัวอย่างจาก
감동받았던 말씀을
โลกธุรกิจ นักธุรกิจมักมีความลับ
함부로 식구에게 얘기하지 말아라.
ของธุรกิจ พวกเขาไม่ต้องการให้ใครรู้
내가 그것이 열매를 맺을 때까지 얘기하지 말아라. 그러나
เพราะหากความลับถูกตัด
여러분, 자기 아벨 앞에는
ถูก คัดลอก
내가 감동받았던 말씀을 얘기하면
บริษัทก็จะเสียเปรียบจากคู่แข่ง
그래, 그거야, 그거야.
เช่นเดียวกัน
아벨이 더 칭찬해주고 격려해주고 그렇게 되면 그런 아벨에게는 고백할 수 있죠. 그렇잖아요. 더 힘을 주니까. 예를 들면 엄마 아버지가 금은 보화를 아들 딸에게 줍니다.
ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่พ่อแม่ให้ทรัพย์สม
이거 잘 간직해라.
บัติกับ
그럼 아들 딸이
ลูก
엄마 아빠 나
แล้ว ก็เก็บรักษาไว้
금은 보화 간직할게. 엄마 아빠는 더 보호해 주려고 하죠. 그러니까 자기를 더 보호해 주려고 하는 사람에게는 고백할 수 있고 하지만
คือเพราะว่า
개인적으로 받았던 은혜를 얘기하게 되면
คนที่พยายา มที่จะหมายถึงว่าปก ป้องตัวเองเพราะนั้นคนคนนั้น
그래, 나도 과거에 그렇게 은혜 받은 적이 있었어.
เขา
그러나 별거 아니야.
คนคนนั้นนั่นแหละคืออาเบลของตัวเอง
그렇게 상대방이 말하다 보면
คนคนนั้นแหละที่เราจะสามารถที่จะพูดควา มลับ
자기가 받은 은혜를 잊어버려요.
ของเราได้ต่อกับเขาต่อเบื้องหน้า เขา
감동받았던 내용을 까먹어요. 아, 나는 이렇게 감동받았는데.
하는데 상대방은 왜 저렇게 나오지?
เวลาที่เรามีความประทับใจในพระคำ
그렇게 혼적으로 주고받다 보면 내가 감동받았던 말씀을
เราจะต้อง พูดกับสิ่งนี้กับบุคคลที่เป็น
까먹어요. 그러니까 말씀을 귀하게 여기지 않는 사람,
บุคคล ศูนย์กลางที่เขาเป็นอาเบลที่แท้จริงที่
내가 감동받았던 말씀에 플러스를 주지 않는 사람에게 함부로
พยายามที่จะคิดถึงเราแล้วก็พยายามที่จะปกป้องเรา เพราะ นั้นการที่เรารู้สึกถึงประทับใจในคำ
감동받았던 내용을 얘기했는데 상대방이 어떤 반응이 없다 그러면
สอน เราไม่ควร ที่จะพูดในแนว
나의 중심이 흔들리기 시작하는 거예요.
ราบไม่ใช่ว่าจะพูดกับใครได้ทุกคน
그래서 은혜 받았던 내용, 감동받았던 내용을 함부로 얘기하지 말라는 거예요.
เพราะฉะนั้น มันจะไม่ ได้รับหมายว่ามันจะเป็นพลังทางจิตใจ
오늘날 비즈니스를 하는 사람들은
ของเราจริงๆแล้วในคำที่เรารู้สึกประทับ
나름대로의 사업의 비밀이 있어요.
ใจแต่ถ้าเราพูดสิ่งนี้กับ
그 비밀을 어느 누구에게도 알려주지
บุคคล ทั่วไปในแนวราบ
않으려고 그러잖아요.
มันจะถูก
누군가 그 비밀을 알고 복사하면 그 기업은
ดึงพลังภาคพลังที่
경쟁
เราได้รับใน
상대가 많아져 손해를 보기 때문에 그렇습니다. 그래서
พระคำที่เรารู้สึกประทับใจ นี้ไป
여러분들도 일단 말씀을 듣고
เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รับความ
감동을 받았으면
ประทับใจในพระคำ
벙어리가 되라.
ขอให้เราเก็บเอา
어떤 말씀에 감동을 받으면
ไว้เงียบ
그것을 비밀리에 마음에 간직하고
เก็บเป็นความลับเอาไว้
벙어리가 되라는 거예요. 그것을 열매 맺을 때까지 실천하고 실천하고 또 실천하고 정말 이 말씀을 귀하게
คือจนกว่า คือแล้วเราปฏิบัติ ในสิ่งนี้
그래서 확실하게 자기 것이 돼서 그때부터는 얘기를 해도 괜찮아요.
จนเป็นของเรา
누가 어떤 얘기를 해도 흔들리지 않기 때문에.
อย่างแท้จริง พระคำที่เรารู้สึกประทับใจและเรา
그래서
ปฏิบัติ
예를 들어서 들자면
เมื่อมันเป็นของเราแล้วตอนนั้นเรา
여러분이 금은보화를 귀하게 물려받았다면 여러분은 그 모든 것을 다른 사람들 앞에 소문 내겠습니까?
สามารถที่จะพูดได้
안 내겠습니까? 아니면 자기만 알고 있는 비밀 장소에 숨겨둬야 되겠습니까? 아닙니까? 그런데 많은 사람들이 받았던 감동의 말씀을 입으로 다 발설을 해서 누설을 해서
เพราะว่า คนส่วนมากมักจะ
감동받았던 말씀을 지키지 못하게 된다는 얘기입니다.
พูด ในสิ่งที่ตัวเองประทับ ใจพูดแบบ
자, 다음 내용입니다. 습관적으로 반복하는 타락성은
พลั้งเผลอแล้วก็ไม่ได้
하나님이 미워하신다. 우선 신앙생활에 정착하려면 믿음의 기반이 튼튼하게 잡혀야 됩니다.
ไตร่ตรอง
자신의 타락성을 계속 반복하는 일이 있어서는 안 됩니다.
พระเจ้ารู้สึกเกลียดชังต่อธรรมชาติบาปที่กระทำซ้ำจน
말씀을 깨닫는 중심이 잡혀야 됩니다.
เป็นนิสัยเพื่อให้ ชีวิตศรัทธาตั้งมั่น
변덕을 보이면
ได้ต้องสร้างพื้นฐานศรัทธาที่มั่นคง
하나님으로부터 미움을 받습니다. 말씀을 깨닫고도 변덕을 보이면
ห้ามทำตามธรรมชาติบาปของตนต่อไปอย่างต่อเนื่องหลังจากเข้าใจคำสอนแล้วต้องมีศูนย์กลางที่มั่นคงหากแปรปรวนต่อเบื้องหน้าพระเจ้า
하나님에게 미움을 받습니다. 그래서 자신이 습관적으로 반복하는 타락성을 멈춰야 됩니다.
ก็จะทำให้พระเจ้ารู้สึกไม่พอใจ
특히 자기가 고질적으로 그리고 습관적으로
แม้เข้าใจคำสอนแต่ยังแปรปรวนอยู่เสมอ
반복하는 타락성은 영계로부터 미움을 받습니다. 자기가 잘못한 것을 알면서
ก็จะได้รับความไม่พอใจจากพระเจ้าได้ดังนั้นต้องหยุดการกระทำของธรรมชาติที่ตกสู่บาป
계속 반복해서 죄를 저지르는 것은 하나님도 미워하시는 분이 아니에요.
ที่ ทำซ้ำเป็นนิสัยโดยเฉพาะการตกสู่บาปที่เป็นความชอบธรรม
하나님은 우리의 과거를 잊으려고 하시고 지금부터 기도하려고 하시는데
และนิสัยซ้ำซาก
우리는 우리의 타락성을 습관적으로 계속 반복하는
จะได้รับความไม่พึงพอใจจาก โลกฝ่ายวิญญาณด้วย
문제가 되는 거예요. 그래서 우리는
การรู้ว่า
하나님에게 다시
ทำผิดแต่ยังทำซ้ำ
실망시켜드리지 말자는 겁니다.
ถือเป็นการกระทำซึ่งพระเจ้าจะไม่พอใจอย่าง
그러려면 여러분은 중심을 잘 가져야 된다.
มาก พระเจ้าต้องการให้อภัย
예, 이런 말씀입니다.
อดีตของเราและหวัง
여러분, 우리가 신앙생활에서 두 번째로 큰 문제가 되는 것은
จากปัจจุบัน แต่เรากลับกระทำสิ่งที่ผิดแบบที่ผิดซ้ำดังนั้นอย่าให้พระเจ้าผิดหวังอีกเพื่อให้
자기의 타락성을 계속 반복하는 일이다, 이렇게 말씀하고 있지 않습니까? 말씀을 깨닫고 그 말씀의 중심이 잘 잡혀서 그 어떤 나쁜 습관도 그대로 해야 되는데 그러지 못합니다.
ทำได้ต้อง รักษาศูนย์กลางให้มั่นคง ในชีวิตศรัทธาของเราปัญหาใหญ่อันดับแรก
특히 자기가 고질적으로 그리고 습관적으로 반복하는 타락성은
อันดับ ที่สองคือการกระทำ ลักษณะธรรมชาติบาป ของตนซ้ำ
영계로부터 미움을 받는다고 말씀하고 있습니다.
แล้วซ้ำเล่า เมื่อเข้าใจพระคำแล้ว
자기가 잘못하는 걸 알면서 계속 반복해가지고
เราควรยึดพระคำนั้นไว้เป็นศูนย์กลางและสามารถเอานิสัยที่ไม่ดี
죄를 저지르는 것은
ทั้งหมดได้ออกไปได้
하나님도 미워하신다, 이렇게 말씀하고 있지 않습니까?
แต่หลายครั้งเราก็ไม่สามารถทำได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมชาติบาปที่เป็นนิสัยฝังลึกและกระทำซ้ำซาก
말씀을 깨닫고도 변덕을 부리면 하나님에게 미움을 받습니다.
จะถูกโลกฝ่ายวิญญาณรังเกียจ
그래서 자신이 습관적으로 반복하는 타락성을 멈추는 훈련을 해야 돼요.
การรู้ว่าตนทำผิดแต่ยังคงทำ ซ้ำทำบาปต่อไปพระเจ้าจะ ไม่พอใจอย่าง
그래서 믿음의 조건을 세우고 나는 이 말씀을 성령시하면서 산다.
ยิ่ง แม้เข้าใจพระคำแล้วแต่ ยังมีความแปรปรวน
이 말씀을 지키고 40일, 3개월,
ก็จะถูกพระเจ้ารู้สึกเกลียดชัง
아니면 6개월의 목표를 두고 계속 내가 이 말씀을 지키도록 도전을 해봐야 됩니다.
ได้ ดังนั้น เราจำเป็นต้องฝึกหยุดนิสัยที่ตกสู่บาป
끊임없이 도전해야 돼요.
ที่ซ้ำซากของเราให้ได้ เพื่อสิ่งนี้เราจึงต้องสร้าง
어떤 청소년은
เงื่อนไขแห่งความศรัทธาและตั้งเป้าหมาย 40 วันหรือ
말씀의 은혜를 받잖아요. 이 생각이
3 เดือนหรือ
이소들이 사람은
6 เดือนแล้วท้าทายตนเองอย่างต่อเนื่อง
말씀의 은혜를 받지만 또 자기는 자유행위를 하는 습관이 있기 때문에 한 번 자유행위를 하게 되면 자신의 자책을 받고
ต้อง ท้าทายซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่หยุดยั้งมีวัย รุ่นบางคนแม้ได้รับพระคำ
은혜로웠던 말씀을 다 도망갑니다. 어떤 사람은 마약이라든지 술이라든지
แต่เพราะนิสัย การสำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง จนรู้สึกผิดในใจเสมอทำให้พระคำไม่มีพลังแก่เขาพวกเขาก็ติดอยู่กับยาเสพ
게임과 같은 악질적인 습관에 사로잡혀서 도저히 습관을 깨지 못하고 갈등하는 사람들이 많습니다.
ติดเหล้าหรือเกมซึ่งเป็นนิสัยอันเลวร้ายและไม่สามารถเลิกได้
그러나 하나님은 우리의 과거를 잊으려고 하시고
จึงตกอยู่ในความขัดแย้ง
지금부터 기대하시려고 하는데
พระเจ้าต้องการลืม อดีตของเราและหวังในสิ่งที่เริ่มต้นใหม่จากปัจจุบันแต่ปัญหาคือ
우리가 이런 타락성을 습관적으로 반복하기가 문제가 된다는 말씀의 내용이 되겠습니다.
เรากลับทำสิ่งที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นเอง
다음 슬라이드입니다. 평소 신앙생활과 신앙 시련의 극복. 학생들은 시험을 보기 기다리면 스트레스를 받고 시험에 듭니다.
ดำเนินชีวิตศรัทธาในชีวิต ประจำวันอย่าง เป็นปกติและเอาชนะการ ทดสอบ
여러분 시험 때문에 힘들어하지 말아요.
นักเรียนเมื่อถึงช่วงเวลาสอบก็มักรู้สึก
그래서 학생은
เครียด
시험을 안 친다고 생각하고 공부해야 됩니다.
และเผชิญกับความ กดดัน จากการสอบ แต่พวกคุณ
시험을 안 친다고 생각해야지
ไม่ควรตกอยู่ในความทุกข์
시험을 친다고 생각하면 벌써 압력을 받습니다.
ใจ เพราะการสอบดังนั้น นักเรียนควรมีความคิดว่าเหมือนไม่มีการสอบ
시험을 안 친다는 생각으로 평소에 공부에 충실해야 됩니다.
แล้วตั้งใจเรียนไปตามปกติถ้าคิดอยู่เสมอว่าจะต้องสอบ
시험 때가 와도 시험을 친다는 관념을 잊지 말아요.
ก็จะเกิด แรงกดดันทันทีแต่ถ้าคิดว่าไม่มีการสอบแล้วขยันเรียนตามปกติก็จะไม่
그 시험을 친다는 관념이 사람을
เกิดความกดดันเวลาสอบก็ควร
둔탁하게 합니다. 그러니 시험 친다고 생각하지 말고
ไม่ใส่ความคิดที่ว่าต้องสอบ
꾸준히 평소에 복습하고 미리 공부하는 것을
เข้าไปในความคิด เรื่อง สอบนั่นเองที่ทำให้จิตใจ
예습하면 됩니다. 평소에 하지 않다가 시험 때가 되어가지고
หนักอึ้ง ดังนั้นแทนที่จะคิดว่ามีการสอบการ
밀린 것을 하려니까 스트레스가 쌓이고 문제가 되는
ทำการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำควรมีการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอและเตรียมเรียนส่วน
것입니다. 그래서 언제 시험을 치더라도 문제없이 대처해야 됩니다.
ล่วงหน้าไว้ก่อน
신앙생활도
ให้ทำ เป็นปกติ
평소의 신앙이 중요합니다.
แล้วมาพยายามไล่เรียนเอาเฉพาะช่วงสอบก็จะเกิดความเครียดและกลายเป็นปัญหาดังนั้นไม่ว่าจะมีสอบเมื่อไหร่ก็
평소의 신앙생활을 잘하는 사람은 시험이나 시련이 와도 전혀 문제가 되지 않습니다.
ควรสามารถรับมือได้โดยไม่มีปัญหา
사랑하는 식구 여러분, 아주 중요한 말씀이잖아요.
ชีวิตศรัทธาก็เช่นเดียวกันผู้ที่ดำเนินชีวิต
우리는 언제나
แห่งความศรัทธา
환경에 영향을 받기 때문에
อย่างดีเป็นประจำไม่ว่าการทดสอบหรือความยากลำบากจะมาเยือนก็จะไม่เป็นปัญหา
신앙의 중심이 흔들리고
เลย
신심의 사람이 못 된다는 말씀입니다.
พวกเราในชีวิต
예를 들면
ศรัทธามักถูกสภาพแวดล้อมครอบงำอยู่
학생들은 시험보는 시간이 되면 스트레스를 받고 시험에 들지 않습니다.
เสมอ ทำให้ จิตใจ แห่งความ
여러분은 시험 때문에 시험에 들지 말랍니다.
จิตใจ แห่งความศรัทธาสั่นคลอนและไม่สามารถ
그럼 학생은 시험을 안 친다고 생각하고 공부하라는 겁니다.
เป็น คนที่ แท้จริงได้เช่นเดียว กับนักเรียนซึ่ง
그래서 시험을 안 친다는 생각으로 평소에 공부에 충실하라.
เมื่อถึงช่วงสอบ ก็มักเครียด และเผชิญกับความกดดัน
시험의 때가 와도 시험을 친다는 관념을 갖지 말아라.
แต่พวกคุณไม่ควร ล้ มเหลวเพราะการสอบ
시험 친다고 생각하고 하지 말고 꾸준히 평소에 복습하고
ดังนั้นนักเรียนควร มีความคิดว่าเมื่อไม่มีการสอบแล้ว
미리 공부할 것을 예습하라.
ตั้งใจเรียนไปตามปกติด้วยความคิดเช่นนั้น
시험 때문에
จึงต้องขยันเรียนเป็น ประจำอยู่เสมอ
하는 공부가 되지 말고 평소에 내가 공부하는 과정을 정말
แม้ เมื่อถึงเวลาสอบก็ไม่ควรใส่ความว่าต้องสอบไปอย่าคิดว่ากำลังสอบแต่
사랑하라. 제가 지나보니까
ควรหมั่นทบทวนบทเรียน
시험 때가 돼서 시험을 치르면 그 압력을 받잖아요. 그런데
และเตรียมล่วงหน้าเรียนล่วงหน้าไว้เป็น
내가 학교를 가서 공부를 하는데도 내가 압력을 안 받고
ประจำ อย่าให้การเรียนกลายเป็นเพียงการเรียนเพื่อการ
시험을 치는데도 시험에 압력을 안 받는 게 아니고
สอบแต่ควรเรียนด้วยความรักต่อวิชาที่เรียน
미리 예습을 하는 겁니다. 예습을 미리 준비하고 예습을 하게 되면
คือเราควรที่จะเรียนแล้วก็ควรที่จะ
어떤 시련이 와도 시험이 와도 문제가 되지 않는다.
เรียนล่วงหน้า
아니겠습니까? 우리
เป็นการเตรียม
신앙생활도 마찬가지라는 겁니다.
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับชีวิตศรัทธาของเรา
내가 공부하는 이 분야를 통해서 내 일생을 두고 어떻게 이것을 활용할 것인가를 놓고 깊게 공부하고 그 분야를 알아가는 것이
ถ้าเกิดว่าเรา เรียน คือต้องมี ทัศนะว่าผ่าน วิชานี้
마치 취미처럼 되어야 된다는 말씀입니다.
ฉันจะ นำไปใช้ในชีวิตทั้งชีวิตของฉันได้อย่างไร
그래서 정말 공부가 재미있고
และเรียนรู้ไปใน สาขานั้นๆด้วย
공부가 하고 싶어져야 된다는 말씀하는 겁니다.
ใจ เหมือนกับเป็นงานอดิเรก จนกระทั่งรู้สึก
시험을 보고 학점을 따기 위해서 하는 공부가 돼서는
ว่าฉันอยากเรียน
안 된다는 말씀입니다.
การเรียนจึงไม่ควรเป็นเพียงเพื่อการสอบ
내가 이 분야에 공부해서
หรือเพื่อได้เกรดเท่านั้น
이 분야를 알아가는 것이 취미가 되고
ชีวิตศรัทธาก็เช่นเดียวกันผู้ที่ใช้ชีวิตด้วย
내 일생 동안 이 분야를 어떻게 활용할 것인가를 깊게 고민하면서 공부하게 되면
ศรัทธาอย่างมั่นคงเป็น ประจำเมื่อการทดสอบหรือความยาก ลำบากมาถึงก็จะ ไม่มีปัญหาใดๆ
우리도 공부가 재밌다는 것입니다.
เลย
여러분, 신앙생활도 평소에 신앙생활이 중요합니다. 평소에 신앙생활을 잘하는 사람은
เพราะนั้น
시험이나 시련이 와도
เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือ
전혀
ว่าเป็นในชีวิตแห่งความศรัทธา
문제가 되지 않는다는 그런 말씀의 내용이 되겠습니다.
เราควรที่จะเตรียมตัวแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอ
오늘의 말씀은 여기에서 마치겠습니다. 감사합니다.
ขอบคุณครับ